สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราก็จะมาสอนการสร้างกราฟวงกลมเนาะหรือว่า pie chart นั่นเองนะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่ากราฟวงกลมคืออะไรนะคะ กราฟวงกลมก็จะเป็นกราฟที่นิยมใช้แสดงข้อมูล เพื่อเปรียบเทียบสัดส่วนนะคะของข้อมูลเนี่ยกับค่าของผลรวมทั้งหมดในกราฟนะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถแสดงข้อมูลได้แค่เพียง ชุดเดียวเท่านั้นเนาะ จึงจะเป็นกราฟที่ไม่เหมาะกับ ข้อมูลที่มีหลายๆรายการนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสร้างกราฟกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือตามข้อมูลนี้นะคะก็จะเป็นจำนวนเบเกอรี่นะคะที่ขายได้ใน 1 วันเนาะ ซึ่งในตารางนะคะคอลัมน์แรกก็จะเป็นชนิดของเบเกอรี่เนาะตามนี้เลยนะ คอลัมน์ถัดไปก็จะเป็นจำนวนของเบเกอรี่ที่ขายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นสร้างกราฟกัน ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องเลือกคลุมข้อมูลเนาะที่เราจะสร้างกราฟนี้เราก็คลุมเลย แล้วก็มาที่แท็บ Insert ด้านบนตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะ แล้วก็เลือก Recommend Charts นะคะ ตรงนี้ คลิกไปปุ๊บ เขาก็จะมีชาร์ตแนะนำเรามาเนาะ แต่เราจะเลือกเป็น all charts นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นแบบพายเดี๋ยวเราลองทำแบบแรกกันสิ เนี่ยค่ะ แบบธรรมดาก่อนนะแล้วก็โอเค ปุ๊บเราก็จะได้ กราฟวงกลมมา 1 อันละ กราฟวงกลมของเรา ออกมาแบบนี้เขาก็จะมีแบ่งเป็นชิ้นๆเนาะตาม ชนิดของเบเกอรี่เลย ตรงนี้ตาม legend นะคะ แต่เขาจะนิยมใส่ตัว Data Label อะค่ะ เข้าไปในชิ้นของกราฟแต่ละชิ้นเลยนะ ถ้าเป็นกราฟวงกลม เดี๋ยวเรามาใส่ Data Label กัน เราก็คลิกที่กราฟเลยค่ะ แล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือก Data Label เนาะ ตรงนี้เราก็มาเลือกลูกศรตรงนี้ค่ะ เขาจะมีหลายแบบเลยนะ Data Label ให้เราเลือกเนาะ เราก็เอาเมาส์ไปชี้นะคะ ที่แต่ละตัวเขาก็จะแสดงตัวอย่างขึ้นมาเห็นไหมคะ ตามนี้เลย แต่เดี๋ยวเราขอเลือกเป็นแบบ more options นะกันนะคะ เพื่อดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้บ้างเนาะ More option ตรงนี้เมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วนะคะ ตรง label options นะคะเขาก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ก็คือในส่วนแรกจะเป็น value value ก็คือจะเป็นค่าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจำนวนของเบเกอรี่แต่ละชนิดเนาะที่ขายได้ แล้วก็จะมีติ๊กตรง show leader lines นะคะสองส่วน เดี๋ยวเราลองมาคลิก ดูซิว่ามันมีอะไรน่า สนใจอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ category name ลองคลิกเข้าไปสิคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้ว เขาก็จะแสดงเป็นประเภทของเบเกอรี่เนาะเนี่ยค่ะ ว่าบราวนี่ขายได้จำนวน 15 เค้กเผือกขายได้จำนวน 25 อย่างเงี้ยค่ะ ถัดไปตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของเปอร์เซ็นต์บ้าง คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเครื่องหมายถูกเข้าไปแล้ว เขาก็จะแสดงออกมาเป็นบราวนี่ขายได้ 9% เค้กเผือก 15% นะคะ จากจำนวนของ เบเกอรี่ทั้งหมดเนาะ ตรงนี้เราจะสังเกตเห็นว่ามีทั้งจำนวนเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนที่ขายได้เลยใช่ไหมคะ ปกติอะค่ะถ้าเป็นกราฟวงกลมเขาจะนิยมแสดงเป็น จำนวนเปอร์เซ็นต์กันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เขาแสดงเป็นแค่เปอร์เซ็นต์อย่างเดียว เราก็เอาเครื่องหมายถูกตรง value นี้ออกปุ๊บเงี้ยค่ะ เขาก็จะแสดงออกมาเป็นในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะ ถัดไปเป็นshow leader lines นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราดูซิว่าเขาคืออะไร เราลองเอาเครื่องหมายถูกออกก่อนสิ ปุ๊บ เส้นตรงนี้หายไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็คือหมายความว่า เขาเป็นเส้นที่ใช้ แสดงหรือใช้นำจากชิ้นของ กราฟอะค่ะ ให้เห็นว่าตรงนี้นำไปว่ากราฟชิ้นนี้นะคือเค้กเผือกนะ กราฟชิ้นนี้นะคือบราวนี่อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางครั้งอะ สัดส่วนของชิ้นกราฟนั้นอะมันจะเล็กใช่ไหมคะ พอมันเล็กปุ๊บตัวอักษรนะเขาอาจจะ หรือตัว label อะเขาอาจจะมาอยู่ในชิ้นกราฟไม่พอนะเขาก็ต้องแสดงข้างนอกอย่างนี้ค่ะ ก็เลยต้องมีตัวเส้นเนี้ยคอยนำไปให้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ อาจจะเป็นประมาณนี้ ถัดไปจะเป็นตัว legend key อ่ะเดี๋ยวเราลองคลิกเครื่องหมายถูกไปสิ ปึ๊บ เขาก็จะเป็นเห็นจุดสี เขียวๆ ฟ้าๆ ชมพูนี้ไหมคะ ก็คือเนี่ยค่ะ legend key ก็คือจะเป็นพวกเนี้ยค่ะ เอามาแสดง ให้เห็นในส่วนของ ชิ้นกราฟอีกทีนึงอะนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะตกแต่งแบบไหนเนาะให้เหมาะกับข้อมูลของเรา ตรงนี้มันมีตัว legend แล้วเราขอเอา legend key ออกละกันนะคะ เป็นแบบนี้ละกันเนาะ แล้วก็มาตรงนี้นิดนึงค่ะ label position เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ label นะคะ คลิกไปอันแรก center ก็จะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะ ก็เบียดเบียดกันหน่อย inside end ปุ๊บ อ่ะ ก็จะอยู่ด้านในของชิ้นกราฟนะคะ outside end อ่ะอันนี้อยู่ด้านนอกของชิ้นกราฟนะคะ แล้วก็มีตัว best fit นะคะ อันนี้เขาก็คือ เขาจะ จัดเรียงให้พอดีกับสัดส่วนของกราฟนะคะ ก็แล้วแต่เราชอบแบบไหนเนาะ ส่วน label ตรงนี้เราสามารถ ขยับไปขยับมาได้เนาะ ก็เวลาเราขยับสมมุติเราอยากจะขยับเค้กเผือกให้เข้ามาอยู่ใน ตรงชิ้นกราฟนี้เราก็คลิกที่เค้กเผือกเงี้ยค่ะ ชิ้นหนึ่งให้เขาเลือกแต่ label ของเค้กเผือกเนาะ แล้วก็ขยับเข้ามาเลย แบบนี้ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเรานะ ว่า อยากให้เป็นแบบไหนเนาะขยับเข้าขยับออกนี้ก็ได้ค่ะ เงี้ยค่ะ แล้วแต่ความชอบ บางคนเขาก็ตรงนี้มี label แล้วใช่ไหมคะ ตรง legend เขาก็จะไม่นิยมใส่ละ เพราะว่ามันซ้ำซ้อนกันเนาะ เราก็อาจจะลบตรง legend นี้ออกก็ได้ ก็คลิกที่ตัว legend เนี่ยค่ะ แล้วก็กด delete ลบออกไปเลย แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะ ก็เป็น ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่า ชอบแบบไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรา มีแต่งอะไรอีกบ้างเนาะ หลักๆตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้นะในส่วนของ label แล้วเดี๋ยวเราไปดูแบบถัดไปกันดีกว่านะคะก็คลิกคุมข้อมูลเลยค่ะ ปึ๊บ แล้วก็มาที่ insert นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาที่อะไรคะ ตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย insert line or area chart นะคะ เลือกตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็น more line chart นะคะ เลือกแบบพายเนาะ ก็อันนี้แบบที่ 2 จะเป็น 3D pie นะคะ โอเคเลย อันนี้ก็จะเป็น แบบพายแบบ 3 มิติอะนะคะ ขอขยับมาตรงนี้หน่อยนะ 3 มิติก็ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาใส่ Data Label ให้มันดูชัดเจนนิดนึงเนาะ ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้ขอใส่เป็น data call out แล้วกันนะคะ ปิดอันนั้นไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราทำกราฟพายอะค่ะ สมมติว่าเราเน้นข้อมูลให้เขาเห็นว่า โดนัทเนี่ยมีความสำคัญนะ เราสามารถคลิกที่ กราฟหนึ่งครั้ง เขาก็จะเลือกทั้งหมดทั้งชุดข้อมูลเลยนะ แล้วถ้าเราคลิกอีกครั้งหนึ่งที่โดนัทอย่างเดียวปุ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเลือกโดนัทอย่างเดียวแล้วเราก็เลือก ดึงออกมาเลยโดยการลากเมาส์ออกมา คลิกซ้ายลากเมาส์ออกมาปุ๊บ อย่างเงี้ยค่ะ ตัวโดนัทก็คือจะถูกลากออกมา แสดงว่าเราอาจจะมีการเน้นถึงจำนวนการขายโดนัทนะ เวลาเรานำเสนออย่างเงี้ยค่ะ นะ แบบนี้ก็ สามารถทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู กราฟพาย ประเภทอื่นบ้างนะคะ ก็คลุมข้อมูล แล้วมาที่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ Quick Analysis นะคะ หรือว่า Control Q แล้วก็เลือก Chart นะคะ More Charts นะคะ แล้วก็ All Charts ตรงนี้ตัวพายเนาะ แบบที่ 3 คลิกเข้าไปค่ะ จะเป็นแบบ Pie of Pie คลิกโอเค มาละ Pie of Pie นะคะ ก็จะเป็นการใช้สำหรับแยกรายละเอียดออกมาให้เห็น อีกส่วนหนึ่ง ก็คือว่า อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราขอใส่ Data Label ให้มองเห็นชัดเจนก่อนเนาะ จะได้รู้ว่าอันไหน คือ เบเกอรี่ชนิดไหนนะคะขอใส่ Data Call Out อย่างเงี้ยค่ะ ปึ๊บ ตรงนี้ที่เขาถูกแยกออกมา ที่เครื่องเขาแยกออกมาให้เราก็จะมีบราวนี่กับเค้กเผือกใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เขาก็จะใส่เป็น other นะคะ คือ 24% 24% ตรงนี้ที่เขาแยกออกมาก็คือจะเป็นบราวนี่กับเค้กเผือกเนาะ แต่ว่าเวลาเราทำอ่ะ สมมติเรามีข้อมูลแบบนี้มาละ เราอยากแยกประเภทของเค้ก ออกมา ให้เห็นชัดเจนขึ้น ซึ่งในนี้เขาจะมีเค้กอยู่ 3 ตัวใช่ไหมคะ ก็คือมีเค้กมะพร้าว เค้กเผือก แล้วก็เค้กส้ม จะอยากจะแยกออกมาอยู่ตรงนี้ให้เป็นประเภทของเค้กอย่างเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะมีไว้ให้เป็นโดนัทกับบราวนี่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนข้อมูลกันดีกว่านะ อันนี้มันยังไม่ถูกต้องนะคะ ก็ให้เราคลิกที่กราฟนะคะ อย่างนี้ แล้วก็คลิกขวานะคะ Format Data Series นะคะ ปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาละ ตรงนี้จะเป็นseries options นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้ values in second plot นะคะ second plot ก็คือในส่วนของตรงนี้ค่ะ พายที่แยกออกมา เราตรงนี้เราจะแยกเค้กออกมา ก็คือเค้กที่เราอยากแยกออกมาก็คือจะมี 3 ตัวด้วยกัน เพราะเฉพาะตรงนี้ก็ ต้องเป็น 3 ใช่ไหมคะตรง second plot ปึ๊บ อย่างนี้นะ เป็น 3 ตัว แล้วตัวที่เราอยากจะแยกออกมา ไม่ใช่บราวนี่เนาะ เราก็คลิกที่บราวนี่อย่างเดียว ครั้งหนึ่งให้เขาเลือกบราวนี่อย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ นะ ให้เขาเป็น first plot ปึ๊บ บราวนี่ก็จะถูกกลับไปเป็น first plot ละ แล้วเราก็จะเอาเค้กส้ม นะคะ ให้มาเป็น second plot เราก็เลือกที่เค้กส้ม แล้วก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ จาก first plot เปลี่ยนเป็น second plot ปึ๊บ เนี่ยค่ะ เขาก็จะถูกเปลี่ยนออกมาแล้วมีเค้กส้ม มีเค้กมะพร้าว แล้วก็มีเค้กเผือก เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้เป็น other อยู่ เราอยากพิมพ์ให้เห็นว่าตรงนี้คือเค้กนะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เค้ก อย่างเงี้ยค่ะ เวลาดูข้อมูลก็คือจะรู้เลยว่า ไออันใหญ่ๆ ตรงนี้คือเค้กนะ ซึ่งเค้กเนี้ยจะมีรายละเอียด อยู่ตรงนี้ก็คือ 3 ชนิด จะมีเค้กมะพร้าว เค้กส้ม เค้กเผือกตามเปอร์เซ็นต์ดังนี้ ทั้งหมดก็คือจะเป็น 68% มีเปอร์เซ็นต์ย่อยแต่ละชนิดตามนี้ และส่วนที่เหลือก็จะเป็นบราวนี่กับโดนัท อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ Pie of Pie เนาะ แล้วก็มีเพิ่มอีกนิดนึง คลิกที่กราฟก่อน Pie Explosion ตัวนี้ก็ปรับแต่งได้นะคะ เราลองเลื่อนเมาส์ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนการแยกตัวของพายอะค่ะ แล้วแต่เราชอบเนาะว่าเราชอบแบบไหน แล้วก็มี gap width นะคะ ก็ปรับได้ค่ะ ก็คือระยะห่างอะค่ะ ของพาย2ตัว แล้วแต่เราชอบเนาะ แล้วก็จะมีsecond plot size หมายความว่าเป็นขนาดของพายอันที่2อะค่ะ ว่าเราอยากให้มีความใหญ่ความเล็กเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ ปรับได้เนาะ ส่วนใหญ่พายอันที่2ก็ต้องเล็กกว่าพายอันแรกอยู่แล้วเนาะ เพราะมันเป็นพายที่แยกออกมา ให้เราเห็นรายละเอียดได้มากขึ้นใช่ไหมคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูพายแบบถัดไปกันค่ะ เลือกคุมข้อมูลเนาะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ Quick Analysis นะคะ ตรงนี้ได้นะ แล้วก็เลือกเป็น Charts นะคะ More Charts All chart นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นแบบพายอันนี้ถึงแบบที่ 4 แล้ว แบบที่ 4 เป็น bar of pie อ่ะ คลิกเข้าไปเลยปึ๊บ bar of pie นี่ก็จะเหมือนคล้ายๆแบบ pie of pie เลยเนาะ แต่ว่าแค่ตรงเนี้ยค่ะ ส่วนที่แยกออกมาเนี่ย เขาจะเป็นในรูปแบบของบาร์ค่ะ แค่นั้นเองนะ ส่วนตรงอื่นก็หลักการเหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวขอใส่ Data Label ก่อน เนี่ยค่ะ มองเห็นง่าย ส่วนหลักการก็เหมือนกันเลย อันนี้เราไม่เอา Legend ก็ลบออกไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราในส่วนของชิ้นพายเนี่ยค่ะ เราสามารถแต่งสีได้นะ ตามต้องการเลยเนาะ เดี๋ยวเราสอนแต่งสีคร่าวๆแล้วกันนะคะ อย่างเช่นเค้กมะพร้าว เราอยากแต่งสีของชิ้นเค้กมะพร้าวนะคะ ก็คลิกขวาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นformat data points นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ถังสีอย่างเงี้ยค่ะ นะ อันนี้เราจะเปลี่ยนสีของเค้กมะพร้าว เขาก็จะมีให้เลือกเป็นหลายแบบเลยเนาะ เป็นสีแบบพื้นหลังทึบๆ เป็นแบบ gradient ก็คือไล่ระดับสี แล้วก็มีแบบอย่างอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะขอใส่เป็นสีพื้นหลังทึบๆแล้วกันนะ solid fill ก็คลิกไปเลย เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มาเลือกใส่ตรงนี้ถังสี เค้กมะพร้าวอยากได้เป็นเขียวอ่อน ก็คลิกเขียวอ่อนไป อย่างเงี้ยค่ะ โดนัทก็มาคลิกที่โดนัทเนาะ โดนัทเราอยากใส่สีอะไรก็เลือกตรง solid fill นะคะ อ๋อ อันนี้มันเมื่อกี้มันสีเขียวนะ มันก็ถูกสีเขียว เราอยากใส่เป็นสีเหลือง เค้กส้ม อ่ะ ใส่เป็นสีส้ม solid fill ก็เลือกได้เลยค่ะ อันนี้ other นะคะ อยากใส่เป็นสีเทา เนี้ยค่ะ ส่วนเค้กเผือกอยากใส่เป็นสีม่วงเนาะ ตามสีเลย ม่วง อ่ะ แบบนี้ ส่วนบราวนี่อยากใส่เป็นสีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ เนี้ยค่ะ เราก็สามารถแต่งสีได้ตามใจชอบเลยนะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการสร้างกราฟแบบพายหรือกราฟวงกลมนะคะ เนาะ ในแต่ละประเภทนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานจริงได้นะคะถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะขอบคุณมากค่ะ